เป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับ
โอเค ตรงนี้เสียงเพราะมากๆเลยนึกว่าเปิดเพลงเลยนะ lip sync อะไรอย่างเงี้ยโอ้
หรือเปล่าหรือเปล่า
ตอนเพลงสุดท้ายเมื่อกี้แอบหิวนิดนึงมีสเต็กด้วย
มีสเต็กด้วยสเต็กสันหมูด้วยอย่างดีเลยนะฮะ
พี่ออแกนถามหนูเมื่อกี้ว่า
ครับ
หน่อไม้ส้ม อะไรคืออะไรเหรอพี่
หน่อไม้ส้มก็หน่อไม้ดองไงฮะอ๋อหน่อไม้ดอง
หนูก็เลยบอกว่ามันอร่อยมากไว้กินกับแกงปลาอะไรประมาณนี้ใช่ใส่ปลาคอใหญ่นะ
ถูกป่ะ อ๋อใช่ใช่แต่ว่า ปลา ชอบปลาคอใหญ่
ชอบมากหนูชอบ
ชอบปลาคอใหญ่
หนูเป็นคนบ้านเดียวกัน
ใช่หรือเปล่า
แค่มองตากันก็เข้าใจ
ใช่
โอ้
อยู่คืออะไร
ดูหน้ารู้เลยชอบปลาคอใหญ่
อย่าพูดไปค่ะ
ปลาไม่มีเกล็ดนี่หนูชอบมาก
ใช่
ใช่หลังจากเมื่อกี้
ปลาช่อนนะ
อ่ะ
เราก็คุยกับพี่เพชรกันไปพอสมควรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันดีกว่าสำหรับคำถามก็จะมีคำตอบไปในที่ถามกันไปเมื่อกี้แหละ
อืม
มีด้วยกัน5คำถามตอนนี้ท็อปไลน์เอาของขวัญมาแจกเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมี5คำถามด้วยกัน
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวออแกนจะเริ่มจากคำถามแรกเลยละกันนะ
ครับ
สำหรับคำถามแรกเนี่ยไม่ยากเลย ตรงนี้ ให้พี่เพชรเป็นคนถามดีกว่าเดี๋ยวออแกนให้พี่เพชรเป็นคนถามสำหรับคำถามแรกนะคะ คนที่รู้จัก
อ๋อโอเคตลกตลก อ่า ผมเข้าใจผมคนเข้าใจง่าย ยิ่งผู้หญิงสวยๆแล้วมาบอกอย่างนี้ พูดแค่นี้ผมก็เข้าใจแล้วไม่ต้องอะไรมากเออก็รู้แล้ว เอาเป็นคำถามแรกนะฮะ คนเริ่มรู้จักเพชรสหรัฐเนี่ย ชื่อเพลงจากเพลงอะไร
จากเพลงอะไรตอบได้ไหมครับ
เรา ดีกว่า นะครับ
ตอบได้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวออแกนให้จับติ่งหูดีกว่าติ่งหูตัวเองนะไม่ใช่ติ่งหูเพื่อนนะคะ
เป็นเพลงเปิดตัวเลยแล้วกันแบบ
เพลงเปิดตัวเลยที่มียอดของ YouTube
คนที่ทำให้เขารู้จักเขา อืม
ค่อนข้างเยอะเลยเมื่อกี้คือคุยกันไปแล้วนะเรื่องนี้นะ โอเคนะคะ
อย่าตอบว่ารอเมียพี่เผลอนะฮะ
ไม่มีช้อยนะง่ายมากจริงๆ
จับติ่งนะครับ พร้อมกัน
1 2 3
มีเสียงมาด้วย เอาเสียงนำนะ
แอบเห็นว่าจะมีคนเร็วสุดอะอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เสื้อขาวข้างหลังนะคะ
พี่เพชรชี้เลยพี่
เชิญประเสริฐเลยค่ะ เอาเชิญบัวผันนางโสค่ะข้างบนค่ะ
รู้สึกว่าคนนี้ก็จะชอบปลาคอใหญ่ เอาละ แล้วจะกินกันยังไงเนี่ยมีปลาคอใหญ่อยู่ตัวเดียวเองเนี่ย
ต้องกินกับ
อ่ะ
แบ่งกันกินพี่
โอเค อ๋อ ตอบเลยแล้วกันนะฮะ ว่า ร้องครับร้องด้วยไหมครับ
ขอเชิญพบกับซีเจบัวผันฮะ
เอาชื่อเพลงก่อนไหมเขาบอก
ถ้าไม่ถูกเราไม่ต้องร้องแล้ว
โอเคโอเค
ถูกอยู่แล้วนะ
เพลง ฆ่าให้ตายอ้ายกะฮัก
สำเนียงพูดนี่ได้เลยนะเนี่ย
มาดูสำเนียงร้องบ้างดีกว่า
ไปดูสำเนียงร้องไหมเอาซาวไหมฮะเอาซาวไหม ไม่เอา เอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อเอามา เอาฮุกเลยก็ได้เอาฮุกเลยก็ได้อ่ะ
ฆ่ากันให้ตายอ้ายก็บ่
ไฮโซสุดติ่งกระดิ่งแมว
อันนี้แจกนะฮะนี่เป็นคนแรกที่ได้อัลบั้มใหม่ล่าสุด
มีลายเซ็นหรือเปล่า
นะครับลายเซ็น มีลายเซ็นด้วยนะฮะ โอเค แกขอบคุณมาก
หลายๆคนรู้ในหอมแก้มคืออะไร
สุดยอดเลย
โอเค
นะฮะ
แต่น้องฟิวเจอร์ถามคำถามที่สองมาให้พี่แล้วกัน